สวัสดีครับ ร้าน BB SHOP 34 นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูงานบิวทำสีของเบรก Brembo นะครับ งานนี้ลูกค้าเขาซื้อมือ 2 มานะครับ จะเอามาใส่เทสลาโมเดล 3 นะครับ ก็สภาพที่มาเนี่ยก็ จะผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ แล้วก็เนื้อสีไม่ค่อยตึง ไม่ค่อยเงาสวยนะครับ แล้วก็จะมีรอยนิดหน่อยอาจจะเป็น เบรกที่ ถอด ออกจากรถไว้แล้วนะครับ แล้วอาจจะมีการกระแทกวางไว้อะไรเงี้ยครับ มันทำให้ งานเป็นรอยบิ่น โดยเฉพาะตรงมุมเบรกนะครับ จะบิ่นเยอะนิดนึงนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลครับ เดี๋ยวผมจะซ่อมรอยพวกนี้ให้กลับมาเหมือนใหม่เลยนะครับ อันนี้มันจะเป็น Brembo 4 pot ครับ ส่วนจานตัวนี้ก็จะเป็นจานฮับอลูมิเนียม ก็จะมีร่องรอยการตอก อาจจะตอนถอดล้อถอดไม่ออกครับ ช่างเขาก็เลยเอาของมีคมตอก มันเลยทำให้จานมันบิ่นนะครับ เพราะว่าฮับจานพวกนี้มันเป็นอลูมิเนียมนะครับ เนื้อมันจะอ่อน แล้วก็เราไม่สามารถทำสีคา กับจานอย่างนี้ได้นะครับ เพราะหมุด แบบนี้เนี่ยเราต้องถอดออกก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำสี เสื้อเบรกตัวนี้จะใหญ่มากครับ แต่ลูกสูบมีแค่4 pot แล้วก็จะ รูปทรงของเบรกเนี่ยค่อนข้างจะมีร่องมีหลุมเยอะนะครับ การพ่นก็จะยากกว่าเบรกทั่วไปนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ทำการถอดสายเบรกแล้วก็ถ่ายน้ำมันเบรกที่ค้างในระบบออกนะครับถอดลูกสูบเบรกออก เราก็จะถอดโดยการใช้ลมยิงนะครับ ก็คือจะไม่ได้งัดให้เกิดรอยนะครับ แล้วก็ลูกสูบมันก็จะมี mark ไว้อยู่นะครับ เราก็ต้องถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ ว่าลูกสูบ ลูกไหนอยู่ที่หลุมไหนนะครับ แล้วก็ซีลยางทุกตัวผมตรวจสอบแล้วก็อยู่ในสภาพดีแล้วก็ของแท้นะครับ เราก็ถอดอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน็อตไล่ลมเนี่ยเราก็จะใช้ประแจที่เป็นคอยาวนะครับ มันจะทำให้น็อตไม่เสียหายนะครับ เราจะใส่ใจอุปกรณ์ของลูกค้านะครับ ไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับ เบรกทรงนี้เนี่ย คล้ายๆกับ 19Z เหมือนกันนะครับ เป็นเบรกเหมือนเต่าเลยครับ แล้วก็จะเป็นเบรกที่ใหญ่มากนะครับ มีช่องทางเดินน้ำมันอยู่ในตัวเบรกโดยตรงเลยโดยที่ไม่มีแป๊บอยู่ข้างนอกนะครับ พอเราลอกสีเสร็จขัดเสร็จนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เบรกตัวนี้ที่ไม่เกิดสภาพขี้เกลือสภาพเนื้อผุนะครับ เพราะว่าเบรกตัวนี้มันจะมีสารเคลือบไอสีดำๆเนี่ยครับ เราอย่าไปลอกทิ้งนะครับ บางคนไม่เข้าใจครับไปยิงทรายทิ้งหรือไปขูดทิ้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นสารเคลือบไม่ให้ ผิววัสดุเกิดเกลือขึ้นนะครับ เราก็แค่ขัดสีเก่าออกแล้วก็คงสภาพสีเคลือบไว้นะครับ เราต้องประเมินสภาพสถานการณ์ก่อนที่เราจะลอกสีทิ้งนะครับ ส่วนจานฮับอลูมิเนียมเนี่ยถึงเป็นจานทองที่กระบวนการอโนไดซ์นะครับ เราก็ทำการลอกออกได้ครับ เราก็ลอกแล้วก็ขัดจนเป็นเนื้อมีเนียมเปื่อยๆเลย เราจะไม่พ่นสีทับสีเก่านะครับ รอยค่อนข้างเยอะนะครับ ยิ่งขัดยิ่งเห็นรอยนะครับ นี่คือเราการเปิดผิว ให้เห็นรอยชัดๆนะครับ แต่เดี๋ยวหลุมรอยจิกรอยอะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเก็บรอยให้หมดนะครับ พอเราเตรียมผิวทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการเริ่มต้น ด้วยการรองพื้นยึดเกาะนะครับ แบรนด์ HB Body นะครับ ตัวนี้จะมีประสิทธิภาพในการยึดเกาะแล้วก็ บล็อกผิว วัสดุ ให้มีความแน่นนะครับ อันนี้ลูกค้าวางใจได้เลยว่า สีจะไม่หลุดร่อนแน่นอนนะครับ อายุการใช้งานก็จะยาวขึ้นกว่าทั่วไปนะครับ จากนั้นผมก็ เตรียมพ่นรองพื้นนะครับ ก็พ่น2รอบเปียกๆเหมือนเดิมครับ แต่เบรกรุ่นนี้เนี่ยมันจะซอกหลืบแล้วก็ร่องมันเยอะครับ มันจะเป็นเหมือน 19Z ครับ มันจะเป็นเหมือนเต่าก็คือ หลุมมันเยอะด้วยครับ หลุมซอกงานเนี่ยครับ เยอะมาก คือ บางทีพ่นจนปวดนิ้วเลยนะครับ เพราะว่ามันต้องพ่นหลายหน้า พอเราพ่นเสร็จแล้วนะครับ ก็จะทิ้งให้รองพื้น อีพ็อกซี่ตัวนี้เซ็ตตัวและมีประสิทธิภาพในการยึดเกาะประมาณ 1 วันนะครับ เราต้องพ่นให้ทั่ว ทุกส่วนตารางนิ้วของชิ้นงานเลยนะครับ ไม่ว่าจะข้างในหลุมในหลืบในซอกนะครับ แล้วก็ดูตรงจานฮับนะครับ ยิ่งพ่นรองพื้นรอยยิ่งฟองนะครับ ทางนี้จะเห็นรอยชัดมากครับ รอย จิกรอยตอก รอยจะเห็นชัดมากครับ พอเราพ่นรองพื้น ทีนี้ก็ ทิ้งไว้1วันแล้วใช่ไหมครับ เราก็เอามาขัดเปิดผิวตรงที่เราจะโป๊เก็บนะครับ เราก็เอานิ้วลูบสัมผัสดูว่าตรงไหนมีคลื่น ตรงไหนมีหลุม ตรงไหนมีรอยจิกนะครับ เราก็ใช้กระดาษทราย อันนี้เป็นกระดาษทรายแห้งนะครับ ก็คือขัดแห้ง ข้อดีของขัดแห้งคือเดี๋ยวเราจะขัดแล้วโป๊นะครับ ถ้าเกิดเราขัดแล้วมีน้ำอะไรขัดเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ความชื้น เข้าไปอมในเนื้อสีก่อนที่เราโป๊ได้นะครับ คือขั้นตอนนี้เนี่ยผมจะ ไม่ให้โดนน้ำเลย ก็คือขัดเปิดแผล ขัดยังไงก็ได้ครับ อย่าให้สีรองพื้นทะลุเห็นเนื้อข้างล่างครับ มันก็ต้องเบามือแล้วก็รู้น้ำหนักในการขัดนะครับ อันนี้คือผมโป๊เสร็จแล้วนะครับ โป๊เสร็จแล้ว แล้วก็ส่วนอื่นที่เราไม่ได้โป๊เก็บเนี่ย เราก็เอากระดาษทรายเบอร์ 320 เนี่ย ขัดทั่วทั้งชิ้นงานเลย เพื่อเราเช็คนะครับว่าตรงไหนที่มันยังมีคลื่นมีรอย เพราะว่าเราดูด้วยตาบางทีอาจจะพลาดได้ครับ การขัด ทุกส่วนของชิ้นงานเนี่ยก็จะทำให้เราเห็นว่าตรงไหนยังมีรอยอยู่ แล้วก็ค่อย เก็บรอยตามทีหลังนะครับ เราจะนั่งขัดแบบนี้ครับ ทีละส่วนเล็กๆเลย คือเพื่อนๆ ต้องเข้าใจครับว่ามันใช้เวลานานมากในการขัดเตรียมผิว แต่ ผมขอบคุณลูกค้าผมทุกท่านทุกเจ้าเลยครับที่ส่งงานให้ผมทำนะครับ ไม่มีเจ้าไหนเร่งงานผมเลยนะครับ พอเขาเข้าใจเขาเห็นคลิปที่ผมถ่ายเนี่ยว่ากว่าจะได้แต่ละขั้นตอนเนี่ยมันใช้เวลาครับ ลูกค้าผมทุกคนไม่เคย เร่งงานสักคนหนึ่งเลยนะครับ โดยเฉพาะลูกค้าที่ผมทำคลิปอยู่ตอนนี้ครับ ไม่เร่งงานไม่ตามงานผมเลย ผมต้องขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับ ที่เข้าใจในรายละเอียดของงานนะครับ เราก็เก็บรอยแบบนี้ครับ เก็บรอยสีโป๊เก็บทุกอย่างเนี่ยครับ ผมก็เก็บขอบให้เก็บมุมที่มันบิ่น ที่มันเสียหายเนี่ยครับ เราต้องค่อยๆเก็บแบบนี้เลยนะครับ มันจะเร่งไม่ได้ครับ เพราะว่าเคมีที่เราทำเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการเซตตัวในการแห้งตัวนะครับ ก่อนที่เราจะขัดได้ พอเราเก็บรอยอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ใช้รองพื้น เขาเรียกว่าตัวนี้เป็นไพรเมอร์รองพื้นกลบรอย ก็จะแตกต่างกับ Epoxy นะครับ ก็คือรองพื้นตัวนี้เนี่ย ไม่ต้องผสมทินเนอร์ก็ได้นะครับ เนื้อมันก็จะสามารถกลบรอยได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราผสมทินเนอร์ มันก็จะ เนื้อผิวมันก็จะเรียบเนียนนะครับ เราก็ พ่นรองพื้นตัวนี้แล้วก็แทบจะไม่ต้องขัดแล้วนะครับ อันนี้ผมใส่ทินเนอร์เพราะว่าเดี๋ยวผมเก็บรอยก่อนหน้านั้นผมเก็บรอยเนียนแล้ว คือไม่ต้องการให้ชั้นนี้เป็นตัวกลบรอย ก็คือผมพ่นให้เนื้อมันเนียนกลบสีโป๊เฉยๆนะครับ เราก็พ่นรองพื้นกลบรอยตัวนี้สัก2รอบเหมือนเดิมนะครับ ก่อนพ่นทุกครั้งเพื่อนๆจะสังเกตว่าผมจะใช้ผ้าเหนียวทุกครั้งนะครับในการลูบฝุ่น จึงผ้าเหนียวมีความสำคัญนะครับ แล้วเราก็เริ่มพ่นเหมือนเดิมครับ งานตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าเบรกคู่เนี่ยมันซอกเยอะมากครับ พ่นยากมากๆ แล้วก็จะพ่นยังไงให้สีเข้าไปถึงข้างในได้โดยที่ไม่เป็นละออง แล้วก็สีเรียบเนียนสวยนะครับ ก็จะ ยากพอสมควรเลย เบรกตัวนี้ผมไม่เคยเห็นเลยครับ แต่ผมหาข้อมูลมามันปั๊มว่าเม็กซิโกครับ มันเป็น Brembo เม็กซิโก 4 pot ส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมใส่ในเทสลาครับ รูปทรงเบรกสวยมากครับ แล้วก็ ไม่มีแป๊บ ทางเดินน้ำมันอยู่ข้างนอกเหมือน 17 17Z 18Z นะครับ ก็คือทางน้ำมันมันจะอยู่ข้างในตัวปั๊มนี้เลย เนี่ยครับ พอผมเก็บรอยแล้วเพื่อนๆสังเกตดูว่าฮับเนียนกิฟเลยครับ เหมือนใหม่ ไม่มีรอยจิก ไม่มีรอยคลื่นสักนิดเลยครับ พอเราเก็บรอยอะไรเรียบร้อยนะครับ อันนี้จริงๆผมข้ามขั้นตอนไป ผมไม่ได้ถ่ายก็คือก่อนที่ผมจะพ่นสีปรับเฉดผมได้ลูบกระดาษทรายละเอียดอีกครั้งนะครับ เพื่อความเนียน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะไม่ลูบก็ได้ก็ให้ประเมินหน้างานเอานะครับ แต่ผมลูบกระดาษทรายเนียนแล้วเราก็ใช้สีขาวนะครับ อันนี้ก็เป็นสีขาวสำหรับรองพื้นปรับเฉด เพื่อให้เวลาเราพ่นสีแดงแล้วสีแดงก็จะสดสวยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับจุดที่ยากที่ผมบอกก็คือข้างในเนี่ย มันต้องสีต้องเข้าไปข้างในครับ ถ้าเกิดเราพ่นแล้ว สีไม่เข้าไปข้างในมันก็จะเป็นตำหนิที่มองเห็นนะครับ ว่าเราพ่นเก็บละเอียดไม่เนียนนะครับ ซอกเยอะมากครับงานตัวนี้ พอเราพ่นสีขาวเสร็จนะครับ ทิ้งให้แห้งก็ประมาณครึ่งชั่วโมง ถ้าเกิดไม่มีเม็ดฝุ่นไม่มีอะไรแล้ว เราก็พ่นสีแดงทับต่อได้เลยครับ เนี่ยครับ ต้องเริ่มเก็บตั้งแต่ข้างในนะครับ พ่นยังไงไม่ให้เป็นละออง ให้สีเข้าไปถึงในซอกหลืบ ก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับ แล้วก็จะปวดข้อมือมาก ปวดนิ้วมากครับ อันนี้ก็จะเป็นแดงสดนะครับ เป็นแดงที่ลูกค้าเราชื่นชอบผลงานร้านเรานะครับ เพราะสีแดงเราจะมีความสด แล้วก็พอพ่นแลกเกอร์แล้วก็จะมีความเงาฉ่ำ พอพ่นสีแดงแล้วผมก็หยอดโลโก้นะครับ ก็โลโก้เวลาหยอดก็เหมือนงานที่ผมเคยถ่ายคลิปไว้นะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ แล้วก็ฮับตัวนี้ก็จะเป็นสีเทา อันนี้คือทำตามสั่งลูกค้านะครับ แล้วก็ผมหยอดโลโก้ขาวเพื่อให้สัมพันธ์กับโลโก้เบรกที่เป็นโลโก้ Brembo สีขาวเหมือนกัน หรือเพื่อนๆชอบสีแดงก็หยอดสีแดงก็ได้ครับ แต่ผมเห็น เบรก ชุดนี้มันเป็นโลโก้ขาว ผมก็หยอดให้มันเหมือนกันเป็นโลโก้ขาว แล้วเราก็จะจบด้วยแลกเกอร์เซรามิกนะครับ อันนี้เกรดนี้วางใจได้แน่นอนครับ พอเคลือบเงาเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเงาฉ่ำ ผิวเงาตึงสวยครับ คือเทียบกับงานเดิมก่อนมาทำเนี่ย ดีกว่าแน่นอนครับ ตัวนี้จะเป็นแลกเกอร์เซรามิกนะครับ จะทนสารเคมีทนน้ำมันเบรกทนน้ำมันเบนซิน แต่ก็เพื่อความ ป้องกันนะครับ ไม่ให้เกิดความเสี่ยง ก็เวลาไล่เบรกก็ช่างเวลาไล่เขาจะรู้กันนะครับ พยายามถ้าเกิดมีเครื่องไล่เขาก็จะไม่ให้น้ำมันเบรกโดนอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดโดนเนี่ยเราแค่เอาน้ำสะอาดสาดเข้าไป มันก็จะช่วยให้ น้ำมันเบรกไม่กัดสีแค่นั้นครับ พอเราทิ้งไว้ประมาณ 5 วันนะครับ เพื่อการเซตตัวของแลกเกอร์แข็งดีนะครับ เราก็จะทำการ ประกอบกลับเข้าไปใหม่ อุปกรณ์ที่เราเคยถอดเนี่ยเราประกอบกลับเข้าไปเลยครับ ส่วนงานตัวนี้เนี่ย ผมไม่ค่อยได้ซักเงาครับ เพราะว่าเพื่อนๆสังเกตครับ ซอกหลืบมันเยอะครับ มันขัดเงาไม่ได้ครับ เราต้องพ่นให้เนียนตั้งแต่รอบพ่นแลกเกอร์ให้เรียบร้อยเลย แล้วก็เราแค่เก็บเม็ดฝุ่นเล็กน้อยนะครับ เราไม่สามารถขัดให้โล้นได้ ให้แลกเกอร์โล้นได้ทั้งชิ้นงาน เพราะซอกหลืบมันเยอะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มประกอบเบรก ในการประกอบเบรกของเราเนี่ยก็คือ เราจะใช้จาระบีเกรด ประกอบเบรกนะครับ ทนความร้อนได้ 1,650 องศาเลย แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อระบบเบรกนะครับ เพราะว่าเบรกเรามันตอนที่เราถ่ายน้ำมันเบรกออกหรือเราทำงานเนี่ย เราจะทาล้างทำความสะอาดมันจะแห้งไปหมดครับข้างใน การที่ทาจาระบีเนี่ยมันก็จะช่วยหล่อลื่นก่อนที่น้ำมันเบรกจะเข้ามาเต็มระบบนะครับ ช่วยให้ลูกสูบไม่เสียดสีกับเสื้อสูบ ในคาลิเปอร์นะครับ จาระบีเบรกผมก็ใช้เกรดอย่างดีครับ อันนี้เป็น บริการที่ ลูกค้าส่งงานมาให้เราบิวนะครับ ถ้าล้างทำความสะอาดนี้เนี่ยก็ ปกติแล้วเขาคิดก็เป็นพันนะครับ ในการถอดล้างแบบนี้ แต่ของเราเนี่ย ลูกค้ามาทำสีเราก็บริการ เซต ทาจาระบี ลูกค้าไปใส่ใช้งานเนี่ยก็คือลื่นไม่ติดขัดแน่นอนครับ พอประกอบเบรกเสร็จเราก็จะมาประกอบจานดูอุปกรณ์ของจานนะครับ ทุกชิ้นส่วนเนี่ยสำคัญหมดนะครับ เราได้ล้างทำความสะอาดแล้วก็นับจำนวนคือของลูกค้าเนี่ยห้ามหายนะครับ แล้วเราก็เอามาใส่ ทีละส่วนเลย การประกอบจะยากกว่าถอดนะครับ เพราะประกอบเนี่ยมันต้องระวังไม่ให้โดนสีถลอกนะครับ ก็การประกอบก็จะใช้เวลาพอสมควรเลยครับ อันนี้คือผมวางไว้ก่อนว่าจะประกอบประมาณนี้นะครับ เราก็เอาจานมายึด ประกอบอะไรเรียบร้อยก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับงานเราจะมีความเงาฉ่ำ พรีเมียมกว่าเกรดทั่วไปนะครับ คือ ดูภายนอกเนี่ยอาจจะ ไม่ต่างนะครับ แต่พอใส่ที่รถเนี่ยจะรู้เลยครับว่าความเงาฉ่ำ เฉดสี มันจะมีความเด่นความสดนะครับ ซึ่งเกรดพรีเมียมเนี่ยยังไงมันก็ต้องดีกว่า งานทั่วไปอยู่แล้วครับ แล้วเราประกอบอย่างพิถีพิถันนะครับ ไม่ให้สีถลอก ถึงแม้ว่าไอ้หน้าจานฮับเนี่ยมันมีล้อบังนะครับ แต่เราก็ใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ ไม่ใช่ว่าตรงนี้ไม่เห็นแล้วก็ทำสีสักๆพ่นๆไปไม่ได้นะครับ ก็ท้ายคลิปแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับงานเบรก แบมโบเม็กซิโกนะครับทำสีแดงสด พร้อมทำจานฮับสีเทานะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจ ส่งงานมาให้เราทำเนี่ยก็สามารถติดต่อตามที่แจ้งด้านบนได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปต่อไปนั้นจะเป็นคลิปอะไรนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ